สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยผมดิดนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ เป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้นะครับทุกคนตอนแรกเนี่ยแผนของผมเนี่ยคือผมเนี่ยจะไปหาทำเลในการสร้างที่พักใหม่นะแต่แผนนั้นคือต้องล่มไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะกลับเข้าไปช่วยอาจารย์เชนกับพี่หนุ่มเนี่ยสร้างที่พักใหม่นะที่พักของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบไหนเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะผมเลยจะคิดว่ากลับเข้าไปช่วยเขาสักวันหนึ่งนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพอากาศเนี่ยมืดครึ้มตลอดเลยนะไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าผมเนี่ยแบกสัมภาระหรือว่าเสบียงมาให้พี่หนุ่มกับอาจารย์เชนด้วยนะครับในวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวยังไงผมก็จะเร่งเท้าขึ้นไปนะครับไปช่วยงานพี่หนุ่มกับอาจารย์เชนก่อนนะครับเพราะหนทางที่ผมเนี่ยได้คุยกับเขาเนี่ยคร่าวๆไว้ว่า ทางเนี่ยอยู่ตรงไหนหรอกแต่ผมบอกเลยว่ามันจำไม่ยากเท่าไหร่นะ คือผมอาจจะรู้เส้นทางด้วยนะครับโอเคยังไงก็เราขึ้นกันเลยดีกว่านะครับผม เหมือนผมเนี่ยจะได้ยินเสียงอยู่ข้างบนนู่นเลยนะครับทุกคน เสียงตัดไม้พายนะครับอยู่ข้างบนนู่น น่าจะเป็นพี่หนุ่มกับอาจารย์เชนหรือเปล่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ แต่ โดน เสียงอยู่ข้างนี้เองนะ โห ผมว่าผมน่าจะโดนแลน ลางแตนนะทุกคนอยู่ข้างล่าง โห เป็นฝูงเลย ยุงก็เยอะ ก็ดันดันโดนแตนต่ออีก เกือบล้มเลย โห ดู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  แดงแจ่ม ดูดิ แดงเลย โอ้โหโดนหลายตัวด้วย ไปเดี๋ยวขึ้นไปต่อดีกว่า อยู่ใกล้ๆเนี่ยผมว่าใกล้จะถึงละ พี่หนุ่ม ทำอะไร
มาไงอ่ะ
อ้าวเดินมาดิพี่
จันดิดมาดิ จันดิด นี่
โอ้เจอพี่หนุ่มแล้วทุกคน นี่พี่หนุ่มอยู่นี่ โอ้ตรงนี้แม่งต้นเถาวัลย์เยอะดู
ใช่
โอ้โหดูคนมีแต่เถาวัลย์ทั้งนั้นเลยนะ พี่สร้างแคมป์ไว้ตรงไหนพี่
ฝั่งนู้นหน่อย
ฮะ
ฝั่งนู้นเลยอ่ะ
โหอยู่บนยอดเขาเลยอะ
ใช่
โห ยุงเยอะจัดเมื่อกี้นี่แตนมาทีนึง
ใช่เหรอ
เออ
แต่เยอะช่วงนี้
โอ้โห พี่หนุ่มอยู่นี่ครับอาจารย์เชนอยู่ไหนไม่รู้
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่นู่นอยู่นู่น
นู่นอ๋ออาจารย์เชนอยู่นู่นโอเคครับ
ดีเลยวันนี้น้องดิดจะได้มาช่วยนะครับยุงเยอะมากนะผม
อ่า อืม โอเคหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะไปเก็บข้าวของกันนะในแคมป์พี่อยู่ตรงไหนพี่ที่พี่สร้างไว้อะ
ข้างบนนู่นเดินข้างบนหน่อยเดินตามเลาะวงสัน
อ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปไปดูที่พักของพี่หนุ่มกับอาจารย์เชนนะครับว่าเขาทำได้มากน้อยขนาดไหนละ ถึงแล้วนะครับผมที่แคมป์ของพี่หนุ่มกับอาจารย์เชนนะที่เขาสร้างไว้จุดใหม่นะทุกคนนี่คล้ายๆแค่นะครับแต่มันใช้ ความยาวมากเลยนะยาวประมาณ หนึ่ง สอง สามเมตรนะครับกว้างประมาณเมตรหนึ่งนะ โอ้ยาวมาก ก็อยู่บนยอดเขาเลยเขาตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ป่าราบเลยนะครับผม
อ่ะ
โอ้
เพิ่งมาถึงเหรอ
เป็นอาจารย์เออเพิ่งมาถึง
โอ้
โอ้อันนี้เรืออะไรบ้างเนี่ยเพื่อน
เหลือแค่ทำฝ้าลง
อ๋อสับฟ้า
แล้วก็เหลือตา
เตาอืม
ใช่ครับผม
เสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้น่าจะเสร็จครับถ้าฝนไม่ตกนะ
อืม อ่า
อืม
แต่ไม่รู้ว่าฝนดูฝนนี้อาจจะตกก็ได้เพื่อน
ถ้าตกเนี่ยก็จะลำบากเพราะว่า
อืมเพราะอากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวด้วยเนี่ยมี
ใช่
มีเสียงว่าจะมีฝนตก
เหรอ
อืม โอ้ยุงเยอะมากนะอาจารย์เชนเนี่ย
ยุงเยอะมาก
ก่อไฟไว้กองหนึ่งแล้วนะ
ครับ
โอ้ป่านี้มันเป็นแบบที่ราบเลยเนาะ
ใช่ใช่
ขณะอยู่บนยอดเขานะป่าราบโอ้โหสวยจัดเลยตรงนี้
ครับ
แล้วก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะพี่หนุ่มนะ
ใช่ครับผม
อืม
กอไผ่กอใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆยุงเยอะๆนะครับ
อืม เนี่ยยุงเยอะๆเน้นไว้ก่อนเลยยุงเนี่ยเยอะ
ยุงเยอะๆต้องเน้นก่อนโอ้โหเกาะทีเป็นสิบกว่าตัวนี่
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะนั่งพักกันก่อนแล้วก็ค่อยลงมือช่วย พี่ๆทั้งสองคนนะครับ
ครับผม
อือฮึ
อยู่เลยนะ ไม่แน่ใจพี่ ลองดูก็ได้ตกไม่เจ็บหรอกมันจิ๊บเอง
อืมใช่
อ่าอยู่ อยู่กับพื้น แต่ระดับไหนดีอาจารย์
อืมระดับนี้เลย
ว่ามันเลย อันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
อืม
เรี่ยวแรงไปไหนหมดเนี่ย
อ่าโอเค
ถึงปะไม่ถึงนะ เอาให้แน่นเลยนะ
อืมเอารวมๆก็ได้
อืมหลวมๆแล้วไม่ชอบ
ทางนี้ป่ะเอาไม้มาขวางทางนี้อัน อืม
ขวางตรงเนี้ย
มีผมอยู่นี่ นี่เอาไว้ตัดเชือกนะ
นี่ใช่ จะบอกตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โหไหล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  เดี๋ยวดิดตัดเชือกให้หน่อยนะดิด โอเคผมเอามีด
เดี๋ยวพี่ต้องขึ้นอยู่ข้างบน
เดี๋ยวพี่มาฝั่งนี้ก่อนดิดตัดเชือกให้หน่อยครับ
โอ้
สองเส้น
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่หรอ
พอแล้ว ยาวเกิน
เดี๋ยว มา
ตรงไหนกันเนี่ย
อืม
ตรงนี้ฮะ
ครับ ไปเอาตรงไหนเอาเลย
ไอ้เหี้ย
ยังไงต่อ อ๋อพี่ต้องเอาเลื่อยมาขึ้นมาเลย โอเคอ่ะตามนั้นนะ
ได้ปะ
ได้ละ
เฮ้ยพอดีเลยวะ
พอดีเลย
เฮ้ยต้องต้องพี่พี่ต้องดึงมาก่อน
โอ้โห โอเค
มาไปติดก่อนเออ
เฮ้ยพอดีเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหถ้าไม่ใช่จันดิดสับนะไม่ได้อย่างเงี้ยหรอกจริงๆไม่เสร็จหรอก
พอดีสี่แผ่น โอ้ถ้าผมไม่มาจะเสร็จเปล่าเถอะเอาชิ้นแค่นี้แหละ
มันไม่มีทางเสร็จหรอก
เก่งจังเลย
เนี่ยนอนได้แล้วเนี่ย
ใช่
อ๋อมันไปติดฝั่งนู้น
ทำไมทำไมที่พักของเราเบลอเวลาเนี่ยอาจารย์
ใช่ น้ำมืดว่ะ มองไม่เห็นแล้ว
Hi. Hello. Come back. Okay.
ในวันนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็เร่งมือในการสร้างที่พักใหม่ตรงนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือมืดสนิทแล้วตอนนี้เนี่ยประมาณหนึ่งทุ่มแล้วครับแล้วก็ที่พักใหม่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะแต่
ครับ
ตรงมุมที่เรานั่งเนี่ยไม่ได้กว้างนะประมาณเมตรหนึ่งนะยาวประมาณสามเมตรนะแต่
ครับผม
สามารถเนี่ยต่อเติมได้อีกเยอะมากเลยนะครับผมก็ผมบอกเลยว่า ถ้าคลิปนี้เนี่ยถ้าผมไม่มาช่วยเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ไม่เสร็จนะทุกคน
ครับ
คือมันต้องผ่านมือผมนะผมก็มาคุมงานแล้วก็มาช่วยพี่ๆแล้วก็เพื่อนมาต่อเติมตรงที่แบบมันยังไม่ได้ทำนะก็แต่ละคนมัวแต่ทำอะไรโอเอกันนะครับผมก็เลยแบบมาสับฝ้าฝ้าเนี่ยฝีมือผมทั้งนั้นนะครับทุกคน
ค่าแรง ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็
เถ้าแก่ครับ
เอาง่ายๆผมมาตรงนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือผมล้วนๆเลยนะ
ครับผม
ครับผม
ถ้าไม่ใช่ผมเนี่ยผมก็บอกเลยว่าอาจจะไม่เสร็จได้
ครับ เถ้าเถ้าแก่ครับค่าแรงสามร้อย
ได้โอเค หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะมาประกอบอาหารกินนะเพราะกับข้าวส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมแบกมาวันนี้ด้วยนะครับก็แบกมาเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างที่เยอะนะเจ็บตัวด้วยนะโอเคหลังจากนี้เนี่ยจะให้พี่หนุ่มเนี่ยเป็นหน้าที่ทำนะ
<laughs>
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวมาดูว่าเราเนี่ยจะทำอะไรกินกันนะครับในค่ำคืนนี้
อุ้ย จะดีเหรอพี่ <laughs> กล้องอะพี่รู้อยู่น้อง โอ้โหกลิ่นหอมจังเลย ลองชิมเลยนะ โอเค หวังว่าข้าวจะสุกนะ อืม นี่นั่นไหน
นี่เหรอ ที่บอกเลยเจ็บปะ
นี่นู่น นู่น
เดี๋ยวเข้าเลยมากินข้าวแล้วมา
มามาหิวแล้ว
ครับผมโอเคอ้าวแจ้งลีลาชิบ
อืม
คนแฟนไม่มั่งนี่มีพูดจาอย่างนี้หรอ ล้างอันนี้ใช่ เดี๋ยวน้ำหมดนะ
อืม
มันไม่ได้ดื่มน้ำเอ้ย
ถ้าจะอาบก็เดินลงไปนู่นข้างล่างเหมือนเมื่อวานอ่ะ
อ๋อมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อีกเลนหนึ่ง อ่ะสะอาดละ
โอเค
นี่ล้างช้อนนะไม่ได้ล้างมือ <laughs> อ่าเพื่อน
ไม่ ไม่ใช่หรอเหรอ
ได้ใช่พี่พี่ลงนั่งนี้มาขึ้นมาพี่
เย่ เออมันมา
แล้วเดี๋ยวผมนั่งนี่ก็ได้
ได้ดิไม่ต้องหารู้ว่านั่งนี่มันร้อน
<laughs>
เชิญเอาไปเหรอ
อืมตักข้าวเลยนะ
มาเดียวเออ เอาเด้อ
ตักเลยตักเลย
โอ้โหข้างหลังนี่อุ่นเลย ตอนนี้อุ่น ต้องทนบวกหน่อยไหม
อ่ะนี่อ่า
โดนชักบ่อย
ตักว่า
กินข้าวใส่หมวก
<laughs>
ถ้าเกิดทิวแต่บอก
อืมน้องเหรอ
เราเข้าเราบิดเราเข้าก็รู้จะชอบหรือจะชอบก็ลืมมั้ง
อืม ไม่บอกอ่ะ
อืม ไม่เป็นไร แค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ที่เหลือมีเรื่องใหญ่ใช่ไหม
อืม ไม่ใหญ่ใช่ไหม
เอาไหม
พอแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
อย่าทำหน้าตาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าทำโอทีโอ้โหรุ่งเรียนมาแค่สองชั่วโมง
อืม
ถ้าจ่ายค่าแรงไม่เป็นไรเพื่อไม่เอาก็ได้ <laughs> พี่หนุ่มเอาปะ
เอา เอาต้องเอา
<laughs>
อืม ก็อยู่ในป่ากินอย่างเงี้ยก็อร่อยนะ
อืม
เอาเลยนะ
เอ๊ะทำกูตั้งนี้วะ เดี๋ยวกูตกกระทิบเลย
เออเดี๋ยวพี่ผูกไปนอนแถวนี้นะตรงเนี้ย
อืม
อือหือ
ใครจะนอนข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวผมนอนข้างบนนี้
อืม
นอนได้สองคนสบายๆนี่
อืม
ถ้ากลิ้งก็ไม่ไม่เจ็บจุกหน่อย
เฮ้ยไม่เป็นไรผมอยู่ฝั่งนี้อาจารย์อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะได้ดันกับตกอยู่หน่อย
อ๋อ
<laughs>
เอ๊ะ
สุดไหม
โอ้โห
อืม
กินน้ำกินข้าว
อืมเอากาแฟไหม
กาแฟเนี่ยไม่ไหวแล้วแหละวันนี้เหนื่อยอยากจะนอนแล้ว
อืมอยากจะนอนนะ
อืมปกติเราถ่ายเสร็จกลางคืนเราก็จะตัดคลิปใช่ป่ะ
อืมแบบนี้นี่เอง
อืมก็จะตัดเก็บไว้ก่อน เหนื่อยไหม เหนื่อยได้ไงลุยฝนเมื่อวานเนี่ย
ใช่
วันนั่งหนาวเนี่ยลูกไก่เปียกน้ำเลยอะ
หลังจากที่พวกเราทั้งสามคนเนี่ยนั่งทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะปูที่นอนกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมกับอาจารย์เชนก็จะนอนด้านบนนะก็ที่พักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบเหมือนที่ผมได้บอกไว้นะก็กว้างประมาณสักเมตรหนึ่งนะแต่
ใช่ครับ
ระยะความยาวเนี่ยบอกเลยว่ายาวมากเลยนะ
สี่เมตร
สี่เมตรได้อยู่นะ
ถึงห้าเมตรนะรวมตาม
แล้วก็พี่หนุ่มเนี่ยจะผูกเปนอนด้านนอกนะครับต้นก็ต้นไม้ต้นนี้กับด้านหลังของผมเลยนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยช่วงที่ผมเนี่ยเดินทางมานะผมบอกเลยว่ายุงเยอะมากในป่าไผ่แบบนี้นะขนาดจุดไฟเนี่ยมีควันไฟค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่เอายุงไม่อยู่นะครับผมแล้วก็ทุกคนรอติดตามดูได้นะครับว่าที่พักตรงนี้เนี่ยหรือว่าที่พักใหม่ที่อาจารย์เชนกับพี่หนุ่มทำเนี่ยคราวหน้าเนี่ยเขาจะมาตกแต่งหรือว่าเพิ่มเติมตรงไหนก็ทุกคนมารอลุ้นได้นะครับผมไม่รู้ว่าอาจารย์เชนกับพี่หนุ่มเนี่ยจะเพิ่มเติมหรือว่าจะขยายจุดตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปหาทำเลในการสร้างที่พักของผมบ้างนะครับผมก็เอามาแข่งกับอาจารย์เชนกับพี่หนุ่มนะครับผม
ครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับผมถ้าไม่มีผมเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะไม่เสร็จได้นะครับผม
ความดี ครับผม
ก็วันนี้เนี่ยต้องยกความดีให้ผมเลยนะครับ
ครับ
ก็เหมือนที่ผมบอกว่าทุกอย่างนะเกือบทุกอย่างเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนทำเองเกือบหมดเลยนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยต้องมาคอยดูนะครับว่าเขาเนี่ยทำอะไรบ้างผิดพลาดตรงไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวไงในค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับฝันดีนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมโอทีสามร้อย
โอเค
<laughs>